<laughs> ครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องบัตรคนจนนะครับ บัตรสวัสดิการของรัฐของเรานะครับ เงินจะเข้าช่วงนี้นะครับ ที่ สิบแปด ถึงที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกห้า นะครับ กดเงินสดได้นะครับ หกร้อยสิบห้า บาทนะครับ สะสมได้นะครับ ก็เช็คดูครับ ใครได้บ้างครับ
วัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งก็เดินทางมาถึงครึ่งเดือนแล้ว เรามาดูกันว่ารายการที่ยังคงเหลืออยู่ในเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังมีอะไรบ้าง นั่นก็คือวันที่ สิบแปด และ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ สามารถกดเงินสดได้ หกร้อยสิบห้า บาทนะคะ เราจะมาดูกันว่าใครได้สิทธิ์นั้นบ้างนะคะ รายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่าไฟฟ้า ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านครัวเรือน โดย หนึ่ง ครัวเรือนใช้ได้เพียง หนึ่ง สิทธิ์นะคะ กรณีค่าไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน กรณีใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ และในกรณีที่ใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมด รายการต่อไปเป็นค่าน้ำประปา ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน โดย หนึ่ง ครัวเรือนใช้ได้เพียง หนึ่ง สิทธิ์ สนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนดังนี้นะคะ ในกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาทแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้มีบัตรยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาท และจะต้องชำระส่วนที่เกิน หนึ่งร้อย บาทด้วยตนเอง กรณีใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะไม่ได้รับการสนับสนุนวงเงินค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาท โดยที่ผู้มีบัตรจะต้องเป็นผู้รับภาระในการชำระค่าน้ำประปาทั้งหมดนะคะ และรายการสุดท้ายในเดือนมกราคมนะคะ ยี่สิบสอง มกราคม ผู้ถือบัตรจะได้รับเงิน สองร้อย บาท จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เมื่อรวมกับเบี้ยความพิการที่ได้รับจำนวน แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน รวมเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ครึ่งเดือนหลังมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับ หกร้อยสิบห้า บาท สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ
ครับ ก็มี สาม รายการนะครับ ก็กดเป็นเงินสดได้นะครับ มาก็ใช้ใน ที่จำเป็นนะครับ มาใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ของเราได้ครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งตามนี้ด้วยนะครับ